ufriend on Tour สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สาขาแรกที่เรามาก็จะเป็นสาขาอุดรธานีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะให้พี่เขาแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรนะคะ
ผมชื่อพี่เอี่ยวนะครับผม ผมอยู่ ufriend สาขาอุดรธานีนะครับผม
ขอให้พี่เอี่ยวนะคะ แนะนำสาขาอุดรนิดนึงนะคะ
ตั้งอยู่ถนนโพธิ์ศรี ทางไปลานน้ำพุนะครับ ทางไปทุ่งศรีเมืองนั่นแหละครับ ห่างจาก บขส. มาประมาณ 200 เมตร ตรงข้ามกับร้านข้าวต้มเพิ่มพูนหรือจิตโภชนานะครับผม
ที่สาขาอุดรตอนนี้นะคะ เรามีบริการอะไรบ้างคะตอนนี้
ufriend สาขาอุดรนะครับ มีบริการผ่อนมือถือนะครับผม ตั้งแต่ iPhone 11 ยันฮอด iPhone 15 ณ ปัจจุบันนะครับผม ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวครับ ลูกค้าที่บ่มีเงินก้อนนะครับ สำหรับเงินดาวน์ ทางร้านเฮาก็จะมีบริการเงินออมนะครับผม คือกันกับเงินฝากธนาคารนะครับ ลูกค้ามาฝากกับแอป ufriend นะครับ จนกว่าจะครบเงินดาวน์ของสินค้า ลูกค้าก็มารับ มาเฮ็ดสัญญา มารับเครื่องได้เลยครับผม อยู่หน้าสาขา
ใครที่ไม่มีเงินก้อนวางดาวน์ก็สามารถที่จะมาผ่อนที่ ufriend ได้เลยนะคะ
ย่างเข้ามาเลยครับ หน้าร้าน มาเด้อ ufriend เปิดแล้วนะครับผม
ส่วนคลิปหน้าเราจะไปจังหวัดไหน มาเจอกันนะคะ ติดตาม ufriend กันด้วยนะ